พร้อมกันไปเลยลูกทุกอย่าง
Đồng thời với mọi thứ số lượng
ภพภพชาติทั้งหลายด้วย
mọi đời kiếp nữa
ที่มันเป็นภพเป็นชาติมา
mà đã từng là đời là kiếp
กี่ กันกี่กัปกี่ยุคกี่สมัยกี่พุทธันดรอะไรก็ตามที
bao nhiêu
佛在
เรียกว่าภพชาติทั้งหลาย
gọi là mọi mọi đời kiếp
那是为无形转世的那些生生世世，
ทุกอย่าง
mọi thứ
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลย
不赞 成也要不要都不要。
không lấy cùng
ออกเลย
Tán nó lên,
เออ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาไปด้วยกันทุก
không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau,
อย่างลูกกระจายเอาเลย
tán nó lên.
เวลาไหม้ก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้ง ไม่ไหม้นั่นแหละทุกอย่างลูก
Khi mà không thì là không cả không cả không không ấy, mọi thứ.
เดี๋ยวมันล้างไปเองอะทั้ง ไหม้ไม่ไหม้อะ
Rồi nó sẽ tự rửa đi cả không cả không không, nó sẽ giải thể đi cả không cả không không.
สลาย ไปทั้งไหม้ทั้ง ไม่ไหม้นั่นแหละสลายไป เอง เวลาไม่เกี่ยวก็ไม่ เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Khi mà không liên quan thì không liên quan cả liên quan cả không liên quan ấy, mọi thứ.
นั่นแหละทุกอย่าง เดี๋ยวมันจะสลายไปเองทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยว
Rồi nó sẽ tự giải thể cả liên quan cả không liên quan.
เวลาไม่ยึดก็ไม่ยึดมัน ทั้งยึดทั้งไม่ยึดนั่นแหละ
Khi mà không dính thì không dính cả dính cả không dính.
เดี๋ยวมันจะได้สลาย ทั้งยึดทั้งไม่ยึด
Rồi nó sẽ giải thể cả dính cả không dính cùng với nhau.
ไปด้วยกันเลยลูก แล้วมันจะกลายเป็นว่าง ล้างไปเองหรือ
Rồi nó sẽ trở thành trống không rửa,
เรียกว่าไร้ร่อง รอยล้างไป เอง ไปเองไปเองไปเอง
gọi là vắng dấu vết, tự rửa, tự rửa, tự rửa,
ไปเอง
tự.
สรุปล้างสรุป ดีๆ
Kết luận rửa kết luận thật tốt.
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
Không có cả có cả không có.
ไม่มี ทั้งมีทั้งไม่มี
Không có cả có cả không có.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
ใช้บัญญัติล้างบัญญัตินำร่องไป เรื่อยๆเออ
Sử dụng ngôn ngữ rửa ngôn ngữ, dẫn đường liên tục.
ใช้นุสติที่มันล้างกันในนุสติ
Là niệm mà rửa trong niệm,
ล้างนุสติเองนำร่องไปเรื่อย
niệm rửa trong niệm, dẫn đường liên tục,
นำร่องการโปรดไป เรื่อยๆ
dẫn đường sự tế độ liên tục.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดนั่นแหละทุก อย่างลูก
Không dính cả dính cả không dính mọi thứ đồng thời luôn.
พร้อมกันเลย มันจะได้หมดตัววน เวียน
Như thế thì hết cái luẩn quẩn,
หมดตัวคอยยึด หมดตัวคอยไม่
hết cái cố dính, hết cái cố không dính, hết cái luẩn quẩn.
ยึดหมดตัววนเวียน จบทั้งปุถุชน จบทั้งอริยะ
Kết thúc cả người thế tục, kết thúc cả thánh.
ลูก อริยะก็ล้างอริยะไป เลยปุถุชนก็ล้างปุถุชนไป
Thánh thì cũng rửa thánh đi luôn.
เลย
Người thế tục thì rửa người thế tục đi luôn.
หมดทั้งปุถุชนหมดทั้งอริยะ
Hết cả người thế tục, hết cả thánh.
ไม่มีมันทั้งมีทั้ง ไม่มี เหมือนกันเลย
Không có cả có cả không có luôn.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือน กันเลยลูกทุก
Không dính cả dính cả không dính giống nhau luôn mọi thứ.
อย่าง หมดทั้งอริยะหมดทั้งปุถุชน
Hết cả thánh, hết cả người thế tục.
ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เลย ทุกอย่างลูก
Không cả không cả không không mọi thứ.
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นดับ ล้างไปด้วยกันเอง
Nó trở thành dập tắt rửa
นะไป เองเลยดับล้างไปด้วยกันเอง
lẫn nhau tự động.
เลย
Nó sẽ tự trở thành dập tắt rửa lẫn nhau.
แค่ บัญญัติ ล้างบัญญัติ นำร่องไปเรื่อย
Sử dụng ngôn ngữ rửa ngôn ngữ,
นุ สติล้างตัวนุสติเอง
dẫn đường,
นำร่องเรื่อย
niệm rửa chính niệm, dẫn đường luôn.
เดี๋ยวมหากรุณามันจะ
Rồi đại từ bi nó sẽ tự bình đẳng
เสมอ กันไปเองเสถียรกัน ไปเองกับทุกสิ่งทุกอย่าง
với mọi thứ.
ถ้าไม่ไหม้มันก็ไม่ตัด
Nó không không thì nó không tắt.
นะ ให้ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นั่น
Vì thế mới cho không cả không cả không không.
แหละมันจะได้ ยุติทั้งตัวไหม้ตัวไม่ไหม้
Bỏ cả cái không cả cái không.
ตัดมันทั้งตัดทั้งไม่ตัดทุกอย่าง
Cắt cả cái cắt, cắt cả cái không cắt mọi thứ.
มอบเนื้อหาตรัสรู้ให้กับ
Ban cốt tủy giác ngộ cho luân hồi.
สังสวัสดิ์ดีๆ อย่าไปพาอ้อมอะไร อ
Đừng có dẫn nhau vòng vo cái gì như này, như nọ, như nọ, như kia.
ย่าง นั้นอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนั้น พาอ้อม อะไร
Đừng đi dẫn vòng vo cái gì.
มัวแต่แบบนั้นแบบ นี้
Cứ mải mê kiểu này, kiểu kia.
เนื้อหาตรัสรู้มัน ไม่ใช่ต้องแบบไหนทั้ง
Cốt tủy giác ngộ nó không ở chỗ kiểu nào hết.
นั้น มันแบบไหนไม่ได้เลย
Kiểu nào cũng không được.
ขนาดไหม้มันยังไหม้แม้กระทั่ง
Ngay cả không, còn không ngay cả chính cái không nữa.
ตัวไหม้เอง ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không cả không cả không không.
นั่นแหละมันจึงจะตัด ช่วยสังสารวัฏ
Như thế thì nó cắt giúp luân hồi thực sự,
จริงๆจบ ช่วยสังสารวัฏจริงๆ
kết thúc giúp luân hồi thực sự.
อย่ามัวแต่สติสมาธิต บะฌานญาณ
Đừng có mải mê niệm định tuệ ta bạ, tầng định tầng tuệ trí tuệ luẩn quẩn,
ปัญญาวนเวียน วนเวียนอยู่กับสติ สมาธิตบะฌานญาณปัญญา
luẩn quẩn ở với niệm định tuệ ta bạ, tầng định tầng tuệ trí tuệ.
อย่ามัว แต่สติวนเวียน ในสติอย่ามัวแต่
Đừng mải mê niệm luẩn quẩn với niệm,
สมาธิวนเวียนใน สมาธิ
đừng mải mê thiền định luẩn quẩn với thiền định.
เนื้อหาตัดในตัวตัด ตรงๆหน่อย
Cốt gì cắt trong chính cái cắt hả?
ไหม้แม้กระทั่งตัวไหม้ เองทุกอย่าง
Không ngay cả chính cái không, mọi thứ.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ ไหม้
Không cả không cả không không.
เรียกว่าตัดมันทั้งตัดทั้ง ไม่ตัดนั่นแหละ
Gọi là cắt cả cái cắt cả cái không cắt.
ใช้สำนวนโวหารปัจจุบันที่มันฟังกัน
Sử dụng
แล้วมันก็ ตรัสรู้ตามได้เลย
sử dụng các cái ngôn từ trong hiện tại này. Như thế thì nghe rồi cái giác ngộ được luôn,
จบตามได้เลย ใช้ภาษาสำนวนโวหารปัจจุบัน
theo thế được luôn.
หน่อย
Sử dụng các cái ngôn từ trong hiện tại này,
อย่า โบราณนัก
và rồi nó sẽ theo thế.
ตัดก็ไม่นั่นแหละลูก เออคำว่าตัดนี่ก็ไม่นั่นแหละ
Cắt tức là không ấy con.
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองนี่
Cắt ấy tức là không.
ก็ตัดแม้
Không ngay cả chính cái không, cắt ngay cả chính cái cắt.
กระทั่งตัวตัด เอง ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ทุกอย่าง
Không cả không cả không không với mọi thứ.
มันจะได้ไม่เหลือ ไง ทั้งตัดทั้งไม่ตัด
Như thế thì không sót cả cắt cả không cắt, như thế thì không sót lại cả không cả không không.
มันจะได้ไม่เหลือทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่ ถ้ามันอยู่แค่ตัด ไม่ตัดมันก็ยังมัน
Nếu mà giới hạn ở cắt không cắt thì vẫn chưa, vẫn còn luẩn quẩn.
ก็ยังวนเวียน อยู่ ถ้ามันอยู่แค่ไม่ไม่ไม่มัน
Nếu mà giới hạn ở không hay không không thì vẫn còn luẩn quẩn.
ก็ยังวนเวียนอยู่ โลก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่นั่น แหละ
Không cả không cả không không ấy.
แล้วมันจะไม่เหลือ ทั้งไหม้ทั้งไม่
Như thế thì không dư sót cả không cả không không, nó không dư sót cả cái cắt cả cái không cắt.
ไหม้เนี่ย มันจะไม่ เหลือทั้งตัดไม่ ตัดน่ะ เรียก ว่าไร้ร่องรอยล้าง
Gọi là vắng dấu vết,
สังสารวัฏไป สถานเดียวเลย
rửa luân hồi duy nhất.
อย่าเอาไหม้มาคอยไหม้
Đừng lấy không để đi cố không,
ไหม้มาทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นั่น แหละ ลูก
không cả không cả không không ấy con.
อย่าเอาไม่เอามา คอยไม่เอา
Đừng lấy không lấy để đi cố không lấy.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอานั่น แหละ
Không lấy cả lấy cả không lấy.
ไปด้วยกันเลยทุก อย่างมันจะได้
Đi cùng với nhau luôn, mọi thứ.
จบช่วยไปด้วย กัน
Có cái gì kết thúc giúp cùng nhau, mọi thứ.
ทุก อย่างสวยโยสวยโย
Mọi thứ.
อย่าเฉพาะลูกทุก อย่าง
Đừng cụ thể con, mọi thứ.
ผู้เปลี่ยนหัวจี้ทุกอย่าง
Mọi thứ, mọi thứ.
สวยโยผู้เปลี่ยนหัวจี้นะ
Mọi thứ.
อย่าเฉพาะนี่
Đừng cụ thể riêng.
ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ ไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
Không cả không cả không không cùng nhau luôn mọi thứ.
เลย อย่าเอาไหม้มาไหม้ อย่าเอาไม่ไหม้มาไม่ไหม้
Đừng lấy không đi không, đừng lấy không không để đi không không.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ ล้างทิ้งเลยทั้ง
Không cả không cả không không,
ไหม้ไม่ไหม้
rửa bỏ đi luôn cả không cả không không.
สลาย มันทิ้งเลยทั้งไหม้ไม่ ไหม้อย่าเอา
Giải thể bỏ luôn cả không cả không không, đừng lấy không đi không,
ไหม้มาไหม้ อย่า เอาไม่ไหม้มาไม่ ไหม้
đừng lấy không không để đi không không.
สลายมันทิ้งเลยไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Giải thể bỏ luôn
ทุกอย่าง
cả không cả không không mọi thứ.
สลายทิ้งเลยลูก
Giải thể bỏ luôn
ล้างทิ้งเลยทั้งไหม้ ไม่ไหม้
rửa bỏ đi luôn cả không cả không không.
อย่าเอาไม่เกี่ยวมาไม่เกี่ยวอย่าเอาเกี่ยวมาเกี่ยว
Đừng lấy không liên quan để đi không liên quan. Đừng lấy liên quan để đi liên quan.
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่ เกี่ยวสลาย
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan, giải thể bỏ luôn cả liên quan cả không liên quan.
ทิ้งเลยทั้งเกี่ยว ทั้งไม่เกี่ยว อย่าเอามีมาคอย มี
Đừng lấy có để đi cố có.
อย่าเอาไม่มีมาคอยไม่มี
Đừng lấy không có để đi cố không có.
ไม่มี มันทั้งมีทั้งไม่มี ทุกอย่าง
Không có cả có cả không có mọi thứ.
สลายทิ้งเลยทั้งมีไม่มี
Rửa bỏ đi luôn cả có cả không có.
อย่าเอาไม่ยึดมา คอยไม่ยึดลูก
Đừng lấy không dính để đi cố không dính.
อย่าเอายึดมาคอยยึด อย่าเอาไม่ยึดมาคอยไม่ยึด
Đừng lấy dính để đi cố dính. Đừng lấy
ไม่ ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึด
không dính để đi cố không dính.
สลายทิ้ง
Không dính cả dính cả không dính, giải thể bỏ đi luôn cả dính cả không dính.
เลยลูกทั้งยึดทั้งไม่ยึด มันจะได้หมดสังส วัสดิ์แห่งอริยะหมดสังสวัสดิ์แห่งปุถุชน
Như thế thì hết luân hồi thánh, luân hồi của thánh, luân hồi của người thế tục.
อริยะ ก็ยังสังสวัสดิ์อยู่ก็สังส วัสดิ์แบบอริยะนั่นแหละปุถุชนก็ยังสังสวัสดิ์อยู่
Thánh vẫn còn là người thế tục,
ก็
kiểu của thánh.
สังส วัสดิ์
Người thế tục thì vẫn là luân hồi
จรจัดแบบปุถุชนนั่นแหละ
kiểu đậm đặc của người thế tục.
ปุถุชนก็สังสวัสดิ์ ก็จัดหน่อย
Người thế tục thì luân hồi nó đặc hơn.
อริยะก็สังสวัสดิ์ก็เบาบางหน่อย
Thánh thì luân hồi nhẹ
ก็ยังสังสวัสดิ์อยู่
vẫn còn là luân hồi.
อย่าเอาไม่ยึดมาไม่ ยึด
Đừng lấy không dính để đi không dính.
อย่าเอายึดมายึด
Đừng lấy dính để đi dính.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ ยึด ทุกอย่าง
Không dính cả dính cả không dính mọi thứ.
อย่าเอาไม่ยึดมาคอย ไม่ยึด
Đừng lấy không dính để đi cố không dính.
อย่าเอายึดมายึด
Đừng lấy dính để đi dính.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึด ลูกทุกอย่าง
Không dính cả dính cả không dính con mọi thứ.
ไม่ต้องเอาไหม้มา คอยไหม้
Không cần lấy không để đi
ไหม้มันทั้ง ไหม้ทั้งไม่ไหม้แหละ
cố không, không càng không càng không không giống nhau mọi thứ.
ทุกอย่าง ถ้าเอาไหม้มาคอย ไหม้มันก็
Nếu mà lấy không để đi cố không thì không không,
ไม่ไหม้มันก็ ติดตัวไหม้นั่นแหละ เออ
cứ dính cái không.
ถ้าเอาไม่ยึด มาคอยไม่ยึด
Nếu mà lấy không dính để đi cố không dính
มันก็ยึด ยึดตัวคอยไม่ยึดนั่น
thì là dính,
แหละ
dính cái đi cố không dính.
ถ้าเอาไม่ยึดมา คอยไม่ยึดมันก็
Nếu mà lấy không dính để đi cố không dính thì vẫn còn luẩn quẩn ở cái dính cái không dính, không dính cả dính cả không dính con mọi thứ.
ยังยึดอยู่ก็ ยึดตัวคอยไม่ยึดนั่นแหละ ไม่ยึด มันทั้งยึดทั้งไม่ ยึดเลยลูกทุก อย่าง สรุปล้างสรุป
Kết luận rửa kết luận tốt lắm.
ดีๆ หรือเรียกว่าล้างตัว ล้างเองนั่นเองสรุปตัวสรุปเองนั่นเอง
Đấy gọi là rửa chính cái rửa, kết luận chính cái kết luận là thế.
แล้วก็พร้อมกันไปเลยทั้ง ปัจจุบันทั้ง
Đồng thời hãy đồng thời cả hiện tại cả quá khứ,
อดีต ทุกสิ่งอย่าง มันจะได้ไร้ร่องรอย
mọi thứ
ล้างพร้อมกัน
như thế thì bóng dấu vết rửa đồng,
ไปหรือว่าสุญญตา
gọi là
นิพพาน ล้างทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วย
tánh không niết bàn,
กัน
rửa mọi thứ.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเนี่ยเมื่อกี้ฟังไหมอ่ะ ดีๆนะอย่าเอาไม่ยึดมาไม่ยึดเด็ดขาดเลย ถ้าเอาไม่ยึดมาไม่ยึดมันยึดทันทียึดตัวไม่ยึดนั่นแหละ สัญญาการมันจะวนเวียนอยู่แค่อริยะไงเข้าใจไหม แต่มันต้องหมดทั้งอริยะทั้งปุถุชนไงลูกอืมนั่นแหละ เวลาสรุปก็ล้างทั้งล้างมันได้ความหมายคู่ล้างหมดเลยคู่ ยึดไม่ยึดล้างทิ้งเลยถ้าไม่ล้างทิ้งมันจะเป็นตัววนเวียนอยู่ไม่อริยะก็ปุถุชนสองอย่างแค่นี้ สั้นเมื่อกี้ก็ฟังก็เบ็ดเสร็จแล้วนี่เนาะ พอแล้วลูกโอเคโอเค โสโสโสลูกโสแล้ว โอเค
หลวงพ่อ ถ้าช่วงดำริถ้าช่วงดำริแบบว่า ดำริดำริแต่ข้างในดันให้โสควรจะโสใช่ไหม
โสไม่ต้องก็ได้
ดำริอย่างเดียว
พอพอลูกดำริไปแบบนี้มันเป็นทั้งหมดของโสอยู่แล้วโดยเนื้อหา นะทุกประโยคมันคือเนื้อหาเดียวกันหมดมันคือสลายตัวสลายเอง มันมันคือทิ้งมันทั้งทิ้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งนั่นแหละ
ดำริ
แค่ดำริอย่างเดียวดำริมันเป็นดำริที่ล้างดำริไง ไอ้ดำริที่ล้างดำริเนี่ยดำริเนี่ยมันจะไม่เป็นสังสารวัฏแต่มันจะเป็นสื่อ มันจะเป็นสื่อแก่สังสารวัฏแทนเป็นทูตแก่สังสารวัฏแทนทูตแห่งการจบช่วยแทน ฟังดีๆนะนะดำริชนิดนี้มันไม่ใช่เป็นดำริที่เป็นสังสารวัฏในตัวดำริ มันเป็นดำริที่ล้างตัวดำริเอง เข้าใจไหม แต่นั้นมันมันไม่เป็นสังสารวัฏแต่มันจะเป็นทูตในการล้างสังสารวัฏ จบช่วยสังสารวัฏแทนให้ดำริขึ้นเรื่อยๆเพราะมันคือทูต เออเขาได้ยินเสียงเยอะแยะไปหมดแล้วก็ได้ยินเนี่ย ประโยคไหนมันเขาจบตามได้เขาก็ประโยคนั้นแหละอืม ท่านนี้ ใช้เป็นภาษาข้างในปากก็เป็นภาษาข้างนอก ดำริก็เป็นภาษาข้างใน เป็นภาษาทิพย์เชื่อมโยงกับภพภูมิทั้งหลาย ใช่ใช้ดำริ แล้วดำริให้มันหมดด้วยนะ อย่างไหม้ก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้อย่างเงี้ยอย่าให้มันเหลือไงทั้งไหม้ไม่ไหม้ มันเป็นจึงเรียกว่าเป็นดำริล้างดำริเป็นบัญญัติล้างบัญญัติเป็นประโยคที่ล้างในประโยคเอง มันจึงจะฟังแล้วจบมันจึงจะเป็นยุคที่ฟังจบฟังจบฟังจบฟังแล้วจบฟังแล้วจบ มันจึงจะเป็นยุคที่ฟังแล้วจบฟังแล้วจบเรียกว่า ยุควัชระ ยุคฉับพลันฟังแล้วจบฟังแล้วสว่าง ฟังแล้วมันว่างล้างกันไปเองอย่างนี้นะ